ตอนนี้คุณแค้นใครมากที่สุดแค้นแม่งสามสี่ถัวเจ้าแพ้ได้ไหมเจะแพ้าได้ไหมมาบ้างวะไอ้เพื่อนนายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะฉันอยากได้บ้างจังเลยเอานายก็แค่สมัครเมนเบอร์ชิปของช่องออสเทอร์แมนรื่อต้นแค่30บาท นี่นะก็ได้สำหรับเท่ๆอย่างนี้แล้วกราบสวัสดีพี่พอดีของแล้วยังไงก็มาจังหะที่ห้าขอกันมาเยอะมากๆเลยนะคะจนติดท็อปคอมเมนต์ก็แต่เหมือนเราเหมือนเราอะไรเนี่ยใช่ไหต่เหมือเราแต่งตัวไม่ทันอ่ะเออคนเดิมเราแต่งมาเต็มที่แล้วก็ขมึงเอาไว้หมดนะกูจะเล่น เนี่ย้ำทองไม่แม่งทั้งส้นเลยโอ้แนวขี้เกียจแล้วเนี่ยโอ้แนวขี้เกียจแล้วเนี่ยก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันแต่ว่าเราจะล้อความจําเกมเศรษฐีทั้งหมดที่ว่าโอ้มาสร้างแลนด์มาร์กโอ้โหได้นู่นนี่นั่นทุกช่องของเกมเศรษฐีของเราคือการลงโทษทั้งหมดใช่สให้พี่เดินสะดวกเถอะอยู่ที่ว่าจุดท้ายจะเป็นของใครอ่าคุณมาจากประเทศอะไรคะธรรมะครับชื่ออะไรคะจังนี่ฮะจังนี่จังดู เออจังอะไรอาชวนคนก่อนผมมาจากพ่อหนังผมไทยครับดอยอมก๋อยครับอมก๋อยเย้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 ชื่อจู่เย่ช่องครับทุกคนจำชื่อของคนเวยโอนโอนเยี่ยชื่ออะไรมาจากประเทศอะไรอย่าไม่ตีไม่เตีอันนี้เรื่องกองซ้ำไม่ได้ไม่คิดอีกแล้วโอ้โหไม่เถอะนะคนนี้เป็นคนที่แบบว่าคิดไม่ได้กันบ้านเลตาจอยตาจอยตาจอยไม่ใช่กูคิดโม้ให้เธอกูบอกว่ากูลืม ไปพกมาจากประเทศเปรูเปรูไม่ได้ชอบเปรูไม่ได้ชอบเปรูอุตส่าห์ึตัวเองข้ามไปข้ามมาข้ามเลยคนคนนี้มาจากประเทศอีกดอร์อ๋อเห็นดอร์เห็นดอร์แล้วกลัวใช่ไหมเไดิกติกาทุกคนจะผัดกันทอยลูกเต๋าครั้งละหนึ่งลูกเมื่อเดินไปตกที่ช่องว่างสามารถเลือกสิ่งของมาวางเป็นกับดักได้แต่ถ้าไปตกช่องที่มีกับดักอยู่แล้วก็จะโดนทำโทษและจะมีช่องพิเศษเช่น โดนสีสามารถเพิ่มสิ่งของเป็นคูณ2หรือจะบังคับใครไปลงที่ช่องไหนก็ได้โอเคเข้าใจแล้วนะไปดูกันเลยมาทุกคนมายืนวงกนอยูนจุดนี้กันยืนจุดสุดตาร์กี่คอได้ั้มได้ไหมดได้จุดสตาร์นะวันจเลนึปงโอเคอ่าเลือกสิ่งของลงโทษเป็นไรนี่สิ่งของลงโทษเหรอนี่เอาเทียนก่อนเลยแล้วถ้าครั้งแรกกูถอยได้สีเลย ก็มึงะโดนระโดนเลยไม่แล้วคราครั้งแรกคอยได้เทียนเลยอ่ะก็โดนเลยะเอานะวันจื๊3โดดสหนึเยี่ยมจริงจโอเคปละอ่ะโอเคมามวันลูตกสามที่ว่เหี้ยโอ้ยนีลาจังเลยเหี้ยหนึ่งนี่วะเรียบน้ลย ไปครับไปถอยใหม่ป่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถอยไม่ได้เหี้ยเลยเอะมีบ้านเด็ดอ๋อทิ้งไะเนี่ยโอ้โหอันนี้เราซื้อปลาราที่เบ็ดที่สุดมาไอ้ที่นี้มารสชาติชั่วไม่กลัวใครป่ะผมหม่ำอะไรป่ะกระดกเพียวครับครึ่งช็อตครึ่งช็อตน้ำร่าน้ำร่าเหวี่ยดแมมเลยรถทุนมาเนี่ยเป็นโรคไตเลยเนี่ยบ้ากินน้ำปลาได้อ้ยยเ่กางไั้นแล้วจัดนะจัดเลยจัด chá? nè! ủa bên cạnh, đi. không được, không được, không được. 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 không được, không được, không วิทคีมวิทคีมเอาวางไววางไวไอ้เจ๊หนึ่งต้องถามนี่มึงงัวหน่อยได้มีโดนเยัยสีไอ้สาติใช่เหรอไปเลยไปใจยิ่งนักกูถอดเสื้อก่อนไปเลยไปเลยกูแสบท้องมากเลยะปาราต้องกินอีกเยอะอันนี้แค่รอบแรกเดี๋ยวคุณสองมึงคับลงบังคับลงรู้ไหมเป็นปาราจะบังคับลงปาราไม่ยอมนะ โอ้โหไปทัดใส่แฉกออกเลยนะเหนียวเหี้ยค่คนเลยค่อนดีป่ะคุณค่อะไรเนี่ยค่อนดีป่ะคนใส่ป่ะเหมือนออกมาจากเอเลี่ยนอะไข่เอเลี่ยนเลยว่ะ วเฮ้ยพี่โอ้เช็ดก่อนดิเป็นไงบ้างเหรยอะระแว่เยอะระแวงยังเยอะระแวงยังยังยังโอ้ยโอ้คิ้เปียกมันเช็ดไข่แล้วมันเช็ดหน้าเออหน้าใสเลยอ่ะฝันสานทำเองโดนเองเมื่อไหร่กูจะออกไปจากพิชชานทั้งทีทำไมอ่ะเดี๋ยวก็เดินตามพิชชานไปดิสามเดี๋ยวก็ลงสามพวกก็ไม่แดกของเขาอยู่ดีอ่ะ เอาเป็นของเอาคอมเป็นของที่เอออาหารหมาอุ้อิ่มแล้วเขาได้อิ่มแล้วนมหนึ่งกูได้ละโอ้ไม่เอากินอาหารหมากับนมนะเนี่เอามาโอ้ชิตกูได้หมดแล้วแเนี่ยโอ้ไกลจังวะโอ้ยไปดักหน้าอีกโอ้ได้ดักนะได้ดักได้ดักแล้วว่าซาบิตะไคร้ปิงปองตะไคร้ที่ปาจะฟาดให้ปากเกี่ยวกมาออกไปออกมาเนื้อไม่ร้อน ท้หันแล้ว่ามึงกินต้องตำมาพอแล้วบอกแล้วบอกยังไม่ได้เทมึงเลยอย่าเหม็นมากพี่วันนี้เราเอาเยอะไหมพอฮะพอฮะเกินแล้วเกินอ่ะกูบังคับมึงโดนแท้เป็น้านไอเด็เหม็นนีไผ่ยรอเทียอะไรล่ะเอานะเอาอึ๊บเนี้ยอึ๊บเนี้ยอ๋อเฮ้ยไปไหนน้ำตามน้ำตามเขาสุขุมเลยว่ะ

มีกดให้ตีให้แตกไวเหรอไม่ใช่อย่ามาอย่าใมึงตีแตกตายอ่ะโอ้ยเป็นลูกมะนาวเลยมึงต้องยำได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอร์ไปกินน้ำตาลทำไมครับไม่ไหวไม่ไหวมตาพี่นะเดี๋ยวโอ้ยไปไหนหนึ่งสองหนึ่งสองเหล่าไทยพ่จาพี่ิจาเกียรตไทยพี่จาเกียรตไทยแล้วตอนพ่จาเลยคุณทำตัวให้มันดีเลย มึงแย่งทองกูหมดเลยไอ้ทองอ้าวอ้าวอ้าวคุณจะมาค่าวใครเป็นลรงช่องไหนออ๋เอาไว้ตัวที่มีทองเยอะที่สุดนะครับคนนี้ไม่ทันละคุณทำตัวหน้าเหมือนไส้ไอ้สัตว์แม่งทองทุกเส้นไม่เหลือให้กูทั้งเส้นเอ้าปลาร์มแดกแล้วเนี่ยทันมาไหมไปกินให้อิ่มเดินมาเออเดินไจาเใครดีต่างี้ชีวิตกูต้องย้อนมาตรงนี้เหรอ ย้อนแล้วย้อนแล้วย้อนด้วยชาจะมันเย้อนใหม่นี่นะชาแก่แล้วเทน้องให้เขากินอ่ะโอ้เหี้ยเอ้ยใครสั่นได้ยิ้มอยูในบ้านแล้วช้าช้าคุณไม่ให้ทั้งเส้นบางท้องเนี่ยคนขี้ง้อเป็นผลเสียโอ้แก่ฝังหุ่นเลยแก่กูน่ะทำเขาแค้นอ้าเขาไม่แข่งเขาก็ไม่ทำหอวพอพอเยอะเยอะเยอะจังอะ นี่หมดเลยเหรอเนี่ยโหอย่างคาวแยกกินได้หมดเลยแยกกิยิ่ต้องกินคำหนึ่งโอเคเราต้องเดี๋ยวให้คนต่อไปนมนมนมต้องมาตไม่เฉยอย่าเอานมเทใส่ช้อนก็คิดบ้างนะว่ามันก็ไม่มีวันพัาวันเดียวคิบ้างอาการเออเออแค่นี้พอเอดีให้ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งเออมันเป็นไรทีนี้มันจะไม่มีคำว่าทบคุยต่อไปแล้วให้มันแตกเลยดีกว่าไม่ฟังอะไรทั้งนั้นได้เลย เลยจะไม่มีคำว่าพี่น้องอีกต่อไปแล้วเยอะเยอะอร่อยปะเป็นไงอ๋อที่เหลืออร่อยดีว่ะอร่อยอร่อยเหรอเฮ้ยเยอะไม่น่าซื้อรถนี้มาเลยน่าซื้อรถตับเฮ้ยน่าจะอร่อยกว่ารถนี้เหมือนอันนี้แหละไอ้ขนมจะมีไข่นมอ่ะซีมอนเออซีมอนพี่พี่ขออันหนึ่งเฮ้ยเซ็งเลยพี่พี่ขอไข่นมอ่ะเจี๊ยบอร่อยใช่ไหมั้นอร่อยใช่ไหมอร่อยเฉยเลยมันเค็มๆแล้วพอมีมันมแม่งหวานเลย ไออ้้เยมัชืก็โดนหมามาแดกกันไช่โชคดีหว่าเลยที่หลังอ่ะซื้อที่เป็นอาหารเนี่ยเป็นก้อนๆแรกซื้อแล้วไอ้เยอะบอกว่าแรงไปเะแล้วว่าซาบีกับปิงปองความเจ็บปวดมาของกูเรื่องแตขอเจ็บเจ็บอ๋อฝั่งนี้โอ้ยยี่เป็นระเกตเลยนี่หว่าโคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวว่าป็นคนทือวงกลมหมดเวลาเริ่มลงเออ เออครับได้ได้นท่านทำทำไหมให้เรื่อเรากูบังคับมึงลงเขึ้นข้สามเรียบร้อยหนึ่งสองสามหยิบแล้วไงคุณจะบังคับใครลงครับสามกับพิจารณ์บังคับคุณชูอ้าวตรงไหนช่องนั้นอะไหนวะนั่นะอไปไปต้องยันอะโอเคไปมาไปถึงช่องนี้เลยมันกลับไววันทำไม่ได้มีวันเดียวทำไม่รู้หรอกเฮ้ยเออถอดเสื้อพอดีเลยเราเราเยิ้มเยิ้มเราเยิ้มเยิ้มก่อน งงหลัเอาหน้าหลังเอาหน้าหลังทีเดียวใช่ไหมทีเดียวทีเดียวแต่คอขอช่ำๆกัยนะโอ้โหสัตว์ขอช้ำคอชุ่มๆอ่าน้าพี่นะอ๋อโเป็นไรอ่ะร้อนปะร้อนปะม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนไอสัตว์แดงอัะโอ้ไม่มีเลยนิดเดียวเองร้อนปะร้อนปะเฮ้ย มึงลองมาก็มาะคับมาดิสัตว์สัตว์คูนั่นี่มาแขนใครตอนนี้คุณแขนใครมากที่สุดแขนแม่งสามสี่ตัวแล้วไอพี่จ้าต้องฝังหุ่นว่ะแม่งเล่นเกมเจ้คของแขนอ่ะปากก็ให้ไปไหนอะสีสเสีเดี๋ยวต้องให้ท่องถึงมือไปไปยกไปอ๋อ้โหเอาจะไข่เหรอเราอะ เกิดอะไรขึ้นครับระวังทราเมื่อกี้หางหลังลงมาในชักโครกไหนเอกไปเดี๋ยอ้อยเลยขีติดด้วยจัดไปเฮ้ยยดยียยยยยยนียยยยยอยยยายยนยยยยยยอนยยายยยยยยอยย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 ่ยงยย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 ยายยยยยยงย่องยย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 งยยยยยยยไยยลงช่อง อันนี้เป็นอาวุธพิเศษได้ไหมได้ไหมไม่ได้เหรอไม่ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะบังคับลงบังคับลงถูหน้าเออรูดอ่ะนี่ฮะโอ้ชาร์จเอนไม่โดนอะไรใช่ไหมไม่โดนไม่โดนอะไรเอ้ยเก่งอ่ะนี่นะเลยอะใครก็เป็นตัวเดียวนี่ไม่โดนสีด้วยเฮียเขาเด็กมากเลยเฮ้ยโอ้โหโงมากเลย อ้าวตะไครกูนังใช้แล้วมอบแล้วมอบก้มฮะก้มสวยงามทำน้ำทำน้ำอ่านเจ็บอ่ะเจ็บไหมนเจ็บพี่ือนไม้เออโอเคได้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 ให้เงี้ยวสี่โดนหอ เฮ้ยครับชนะขัาหบนแล้วอะโอ้ไม่โดนที่เยเลยอเมาบางเยหูหูหกโอ้สอได้วางได้วางห้าโอ้ได้วางเเอาช้อนมาด้วยวาซาบิเอาจานช้อนมะได้ได้วางจ่ายจัดจาาไฟมึงจ่ายโอ้เนี่อันตรายมากเลยเนี่ยุดนอ่ะโอนโอนแดกเจอรัสโนแดกเจอรัดได้หนึ่งสอต้อง5้าถ้าพน่ะอ ต้องโดนถึงจะรอดไงผมยังโดนอ่ะาไปโอ้โหอิ่นอะไรเนี่ยอิ่มแล้วนะเนี่ยอร่อยอยากไปให้หมดจานเลยเดี๋ยวโดนคุณสองโอตังโอตังที่แดกจะจะร้องเองเองแล้วเนี่ยโอตังโอตังอร่อยเราต้องกินเยอะตัวเขาแดกอาหารหมาหมดแล้วอ่ะให้มันถือเยอะไปมันก็อร่อยแต่มันก็ไม่ควรกิน ยี่ยมยอดยอดอ่ะขอบคุณเอาไหครับผมเริ่มไม่ไปไหนเลยมาัสบีครึ่งช้อนโต๊ะมาคุณผู้ชายครับผมได้แน่เฮียที่จะรักอะไรกันขนาดนั้นจะเก็บซองขาะรบกวนถอดมาด้วยค่ะมีอยู่พี่ชาตลอดเลยเนี่ยมึงจะมาทำไมเนี่ยนๆแค่นี้กันตายแล้วเนี่ยไอ้ยี่ห้อนี้แม่งขึ้นด้วยนี่นใช่ไหมโอเคครับผมจะตายนะโอ้ยเฮ้ยอ้าว ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้าแต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้โอ้ยอ้ยตายเป็ไนไงผมับผมปลาบปลาบมาจอมปลาบปลาบมาจ <c oughs> อมเฮ้ยหนักจริงปลาบเนี่ยหนักมาแแกแถวเนี้ยจาไม่พ้นหกอ่ะก็คือตาย <c oughs> อยู่ยากพอวปลา อยู่ยากมอเลยอยู่ยากน้ำหมดแล้วเหม็นมากเลยมวันจะว่าขึ้นมาตอนหลังมันจะเี้ีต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 เตีตีไว้ีต้ตีตไว้จีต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 นตีตีตีเนมีนีตี็นตีตีตีตนี่นี จะออกจะออกจะออกก็ออกวูบอวจะออกไม่ออกอ่ะพอพอพอเปลืองเปลืองคนดีจำหน้าผมไว้นะเดี๋ยวกูบังคับอารมณนะขอหากรสตินแม่งบนท้องนี่สักเกินพี่ระวังแ ลเดือดกองทัพปลาไม่ต้นี้อบโดนหนึ่งสองสามสี่หาใครจะใครกูจะบัญจาหมดแม่งมรลาเห็นโดนีหัวต่อ ใครตกสั่งให้ใครตกลงช่องไหนก็ได้อ่าใช่ใช่เอามีดูก่อยอางนี้ดีกะอย่างนี้ดีกว่าจะได้เล่นมันมาหน่อยจะได้ต่อเลยไม่งั้นมันก็ไม่โดนกันสักทีใช่ใช่เนาะยืนได้ตัวสะอาดแล้วก่อนอะคือเพิ่มระยบติการใหม่นะงั้นช่องว่างมป็นช่องบังคับช่องว่างอ่ะบังคับใครลงก็ได้ใครลงช่องว่างห้าสามโอ้โหบังคับด้วยไปโอ้ รวแม่คิดไม่คิดเลยรอดเลยสัตว์ตุดต่ดตดะปองอ่ะทำองน้อ่าอทำนะนั้นทำโอ๊ยใเสียทำอไหร้อนไหมของแท้ไม่แพ้ไฟหเสียเสียหยหลังเสียเลยหลังเสียสอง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 สออ เออไม่ไหวปละหลาดยสุดเลยอิ่มแล้วเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวอ่ะพอเยอะเชียเยอะเชียเครือไงเครื่องจีนเราไปช็อคกันแล้วอิ่มแล้วจัดแล้วจแล้วเป็นตัวที่ท่าอ่านที่สุดทำไห้แหนกปะลาบ่อยที่สุดภายในในพังยิ่เย้ค่อนเป็นมากเลยคนเหม็นแน่ กูวอีกไม่กี่ทีหนึ่งเ่าอวกอวกแล้วไม่ทันแล้วอีกไม่กี่ทีหนึ่งเาอวกอ่ะนน่านาันมน่ามัน่าันด่บมด่ามนด่มมัน่ด่าดม่ดาอ่าังดมัดม่ จะแพ้ไหมถ้าแพ้โดนหมดทุกอย่างนะเอาแต่ยยอมแพ้โดนหมดทุกอย่างเอาว่าคุณจะยอมหรือเปล่ายอมไหมเดี๋ยไปโดนทุกอย่างเลยยอมเปล่าไม่ยอมดีไหมสภาพเดี๋ยวเลี้ยงเลยตาเที่ยวก็ริบกีนแล้วเนี่ยสภาพดิเอาวว่าอย่างอย่างกูไม่ยอมหรอก หนึอง่ะบังคับบังคับได้บังคับใครดบังคัเราบไหนก็ได้อบใครดีนะพ่งอ้วกไปอ่ะพ่อ้วกไปอ่ะขีเอาิปครีม้วกขีสยปนชั้นสะอาดเกินหมันไรสะอาดเกินยุ่งยยุ่งเยยุ่งเนี่ครับาเมาเัวอย่าละผมมาเนยสองหนึ่ กระเสือกที่อาใจไม่ออกว่าไงเดี๋ยวๆไอ้เหี้ยตัวไหนมันพ่นมาเมื่อกี้เนี่ยมาเนี่นะแหววไอ้ก้านมันแจกมันแจกไอ้เหี้ยแบงแจกแบงแจกไม่ทำเหี้ยไรเนี่ยไม่แล้วนี่คือกล่องเสือพิชิตทั้งหมดแบงแจกเหนียวเหนียวให้กูตอบก่อนเหนีสัตว์เดี๋ยวมึงเย้กหววแหวยมึงโดนนะนดนของมึงเยอะเกิน มคทำให้โอลงช่องติงปองอ้าติงปองกูแกาเอาตูดเจ้าตูดโอ้โหแกแกียหลูกใช่ปะหลูกหลูกหกลูกหอโอเคมงมาคำกติกาตามใจชอบแดแดงแดงอู้หูหููู้ อันนี้ก็ฟีตาย์ดฟีฟีหมดลงอันนี้ก็ฟีตชาย์ดฟีฟหมดชาร์ดแก๊สเลยอ้นอ้วนในสัตว์กระเป๋าคุณมเพื่อนจัดไปเอาไ้เอาไรอะไรดิอะไรดิโอ้ยเก้อเยี่ยอะไรเงยอะไรอะไรดิฮะเจลลยมาจัดทิมมิคยังไม่เอาขับปีฟองมึงทำกระเป๋าคุณเลิกทำไมฮะคุณปลาเลยอือเจมคุณบอกแล้วเจบ ตั้งนี้ตั้งนี้อันนี้เข้าง้ามอ้าวบังคับลงเดินอย่างแมน่อกี้คุณแม่ให้มันถามอันเนี้ยสั่งใช่ไหมสั่งให้ไปทำหรือสั่งให้ดำอะไรสั่งให้โดนนี่ไงไปตะกไข่ไงใครอ่ะนี่ไงไปไปเดี๋ยวตีให้แต่เจ็บมากเออเศรษฐาเออแน่นแน่นแนนนอนนอนนอนโอ้นอน นอนนอนนอนโดนทีเด yeah. no, no, no. no. oh, oh, ียเอานอนโอตีหัวที่ทำแต่มานะเนี่ยไม่ทำแต่มานะกาทำโทษมันต้องเล่นกันจริงจอ่ะใช่ตบกูทำไมี่ยนี่มึงตบหน้าเม่กูแล้วนะคนที่สามไม่ะไรไม่เก็บไม่เกไม่เก็บ acting acting เอาไหมเอาไหมเหมยพ่อ acting เหม สามพรนพ่อมึงตายเย้ยเย้ยโอ้ยเย้ยนฟิชลาฟิชลาตอนนี้โอเริ่มไม่ได้ล้วนะเริ่มเลยแล้วลำน้ำเยี่ยวบ่อยแล้วล่ะน้องไตไตเริ่มพังเฮ้ยเหนื่อยแค่คนละรอบไม่หรออีกรอบเดียวเนี่ยใช่ใช่ใช่เลยอีกคนละทีไม่ไม่แต่เยี่ยวยังไม่ได้เริ่มก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเยี่ยวเยี่ยวเริ่มตื่นแล้วกองต้องไงหนักใจเนาะไม่ไหวอะเป็นไรครับผมอันนี้อันนี้ไม่ไหวจริงเดี๋ยวเดี๋ยวหูแหวนวุ่นสภาพเอาหน้าเอาหน แต่แมเนี่ยคนดีจำหน้าไว้จำดีจำมันทำน้ำให้กินใช่มันจำไว้แล้วพอมาในนี้ปุ๊บมันก็เลือกมึงเพราะมันจำได้มาตาสุดท้ายแล้วนะนี่รอบมือใายใช่ไหมมือใช้แล้วเหลือโยนนี่แค่คนละทีใช่อโอเคโอเคสนุกไหมยังไงสุกช่องเดินคูณสองหมดได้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 ไปได้โอ้โหเดี๋ยเนี้ยเนี้ยไอสัตว์คูณสองเนี่ยเหรอรอบสุดท้ายนะเฮ้ยเนี้ยวเนี้ยวปลาห่า ได้ได้ได้โอ้โตอ,ตอ,ตอนออนตอนนเียนโอ้ร์มเียนมันมาที่หลัง่ากินอ่อนะไปเริ่ <มา S 2> นะเลมแล้ยังเีนมาละหยุดช้าหมาละ อันนี้คือยังไม่ไมไม yani layers, ต้องเดินแล้วใช่ไหมไม่เดินแล้วแต่ว่ายังมแล้วเดินป้อมไลงได้ใช่ไหมใช่ย่างอีกย่างอีกจะทำคุยก็เอาไม่ไหวตายใช่ไหมสองปิงปองวันนี้สิบสองลูกแม่ให้มานสามลูกสิบสองลูกอ่ะงั้นพี่ชานเขาบอกเขาแบ่งให้โอสามลูกงั้นโอไปสามลูก่อเดี๋ยวนะเอาสัก้าพอเพราะว่าเมื่อกี้ปลาลากูไม่เต็มนะเอาสัก้าวปลูก ไปสี่ลูกแล้วติดติดติดติ็นาใติดติด้ิาติดติดติดติาตาดติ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 ดตาดติติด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 ตดติดตุ๊ตดตติดติติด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 ดตติดตดติดิดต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 ิเติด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 ตดติดตติมิิตตด เล็บไหมไม่เจ็บลรอไอซิ่งกลับไปบ้านเมียถามทำเยี่ยอะไรบอสคันคันคันโอ้ยดัดีวะดั้งดีวะแต่เธอก็ยังจสอโอ้ยโอ้ยอ้อ้โอ้ยโอยโอ้ยอ้ยโอ้อโอยโออ้อ้้ไอ้้อ้อย้้อ้ นั่นนะฮะหน้าปลาอ๋อฮ้าไอ้ห้าปลาโอ้ยแต่ไม่สามแก้วนะเมื่อกี้มึงเพี้ยมไม่กี่ลูกสามลูกกับไม่ถึงแก้วคูณสองใช่ไหมติดอกครับพี่เอาปิ่มๆพอแต่ว่าไม่ต้องเต็มได้ได้เอาปิ่มๆไม่ต้องเต็มนะมันเยอะกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ โโอออยยยนี่มันเต็มแล้วไม่เต็มอันนี้เขาเรียกเต็มแกาวก็มึงบอกว่าตอนแรกกินครึ่งแก้วอันนี้สองเท่าน้ำเต็มอ้าวถือน้ำด้วยเอ๊ะที่เหมือนแขนกูัวา็มึงเฟี้ยงอันนี้อะไรเงี้ยไอตัวนี้อันนี้สภาพเป็นโอเหมือนสัปะหลาดกำลังจะแดกของเน่าเหม็นอะไรครับครับให้เกียรติคนหนึ่งผมมีใช้สิทธิ์คนละครึ่งกูไม่รู้จักเฮ้ยกินก็ได้วะอู้เยอะผายมาๆมาเขาเยอะขึ้นหนึ่งไหม ตบมือให้เลยอ่ะโอ้ยไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นน้องมานะออกมาคืนนี้ทันไม่ได้เลยไม่ได้เลยได้แล้วเราก็มันลุกเป้านะโอ้ยเค้มเค้มยันปอดเฮ้ยทำไมทงคุณเหลืองกันเยอะจังอ่ะอ้าวสุดท้ายนะครับสุดท้ายเราจะโหวตใครให้ดนทุกอย่างนะครับโหวตเลยครับผมโหวตพี่ชาติโอ้โห ไปทำโรงงานปลาร้าถึงมีความขอดีหนึ่งโอ้ยไปไกลไปเฮียก็ไปคอนจีนเหรอคุณอ่ะขอดีอะโอ้ยเหียสามแก้วนี่ปอดมั้งมีอยู่ไหมเนี่ยเหียยัมยันปอดเอาโอเคค่ะก็จะชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส u b s c r i b นะครับโอ้ยมึงไปสับมาแล้วกอไปส้บคุณจะได้จบนี้เลยอ่ะได้จบจบไปอ้าก็เถิเฮ้ย คลิปนี้นะคะถึง5 0า0 0ื่นไล์นะคะเราถึงจะกลับมาทำอีกรอบเยจาก็ทคาน่าหงุดงดเลยเย้เย้แ่แล้วล่ะโดนโดนโดนหลังนี่มึงดูหลังนี่ไอสัตว์กลับไปบอกพี่เยบไงเนี่ยไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอยู่อๆก็หวานไงไอ้บ้า